ฝูงข้ามาวอนปรา
วันที่เธอสิ้นหวัง หมดกำลังใจ อยู่คนเดียว วันที่เธออ่อนล้า วันที่เธอเสียใจ วันที่เธอร้องไห้
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการเยาวชนจิตอาสา สถานีศูนย์ฮักชุมชนวัดเกาะตะเถียน มาพบกับท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ ออกอากาศในเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที ต้องขอขอบพระคุณพระครูประทีปจันทรังสีที่เมตตาเป็นที่ปรึกษา พร้อมกับนายนครทาปิน ประธานศูนย์ฮักชุมชนวัดเกาะตะเถียนสำหรับฝ่ายไอทีนะคะสามเณรเต้และน้องนัทค่ะ ในการจัดรายการวันนี้นะคะ ครูหมูไม่ได้มาเพียงคนเดียว แต่เดี๋ยวช่วงที่2นะคะ จะมีน้องนัตตี้ซึ่งเป็นตัวแทนของเยาวชน ได้มาพูดแล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับช่วงปัญญา ส่วนในช่วงที่3นะคะ เป็นช่วงที่นายธาลีสุกเกษม ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เข้ามาในโครงการขับเคลื่อนการดูแลผู้มีปัญหาสุราโดยชุมชน ซึ่งเป็นคนแรกนะคะที่จะมาแบ่งปัน และสำหรับวันนี้เพลงเพราะๆที่ขึ้นรายการให้เราเมื่อสักครู่นะคะ ชื่อว่าเพลงเพื่อวันของเรา เป็นบทเพลงที่มีความหมายมาก ให้ทุกคนมีกำลังใจในการที่จะเลิกลดนะคะแล้วก็สุดท้ายไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสุราในที่สุดค่ะ และในส่วนช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่1เป็นช่วงของการปลุกให้ตื่นรู้ โดยวันนี้ได้นำหลักธรรมคุณภาพชีวิต หัวข้อสร้างความรุ่งเรืองในชีวิต โดยพระชาญชัยสุธรรมโม ขอเชิญท่านผู้ฟังได้รับฟังได้เลยค่ะ
ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมาเช็คกันนะญาติโยมว่าเอ๊ะทำไมเราก็ทำอะไรแล้วมันก็ไม่รุ่งเรืองสักทีนะก็เลยอยากจะให้ญาติโยมได้ลองเช็คดูว่าเป็นไปตามนี้ไหม นะเพราะว่ามีธรรมอันหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเรานั้นเจริญรุ่งเรือง แต่การเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันต้องขยายตั้งต้นจากการเริ่มต้นด้วยความดีก่อนนะ แล้วเมื่อเราทำธรรมนั้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของเรา มีอะไรกันบ้างในธรรมนั้นที่ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก็คือหนึ่งอยู่ในถิ่นที่ดี ถิ่นที่ดีทำเลที่ดีนั่นแหละ ที่เหมาะสมในการทำงานนั้นๆนั่นแหละ ถิ่นที่ดีนั้นเป็นยังไงบ้างล่ะ ถิ่นที่ดีง่ายๆนะญาติโยมนะภูมิศาสตร์ใช่ไหมอากาศอะไรก็ดีอาหารก็ดีถิ่นแถวนั้นต้องเจอบุคคลที่ดี ถิ่นแถวนั้นต้องมีธรรมะที่ดีนะ ตัวอย่างคร่าวๆโยมลงไปหาประกอบเอาเองนะในถิ่นที่ดีนะ สองก็คือสมาคมคบกับสัตบุรุษก็คือคนที่เป็นคนที่ละอายต่อความชั่วคนที่มีความเกรงกลัวต่อบาป คนรอบข้างถ้ามีแต่คนดีแล้ว หวังดีตั้งใจดีแล้วก็มอบแต่สิ่งดีๆโอ้ยชีวิตมันก็ช่วยกันพยุงแล้วยกกันสูงขึ้นไปต่อ พัฒนากันไปต่อส่งเสริมกันไปต่อ นี่แล้วสามก็คือตั้งตนไว้ดี การที่เราตั้งตนไว้ชอบประกอบไว้ดีตั้งยังไงก็ตั้งกายวาจาใจ ให้มันดี ถ้าตั้งกายวาจาใจให้มันดีแล้วชีวิตมันเจริญรุ่งเรืองงานใดๆก็แล้วแต่พูดจาไม่ดีมันจะเจริญรุ่งเรืองเหรอ งานใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องพูดจาให้มันดีพูดจาให้เมตตานะเราต้องพก หินไว้ในใจให้ใจมันหนักแน่นอย่าไปพกนุ่นไว้ในใจที่ใจมันนุ่มนิ่มงั้นล่องลอยไปตามลมที่มันเป่านั้นก็ไม่ใช่ดังนั้นมันก็ต้องทำใจให้มันหนักแน่นจากการทำสมาธินี่แหละเมื่อเรามีสมาธิแล้วญาติโยมทั้งหลายใจมันดีทำอะไรก็ดีใจมันหนักแน่น พอใจมันหนักแน่นใจมันดีปุ๊บมันพูดออกมามันก็เป็นภาษาที่ดีทางกายท่าทางภาษากายออกมามันก็ดีมันก็ดีไปหมดในการตั้งตนไว้ดีนั่นเองและสุดท้ายก็คือการที่เรานั้น มีบุญแต่ชาติปางก่อน คือทำสะสมมาไว้ดีบางคนบอกชาติก่อนไม่ได้ทำในชาตินี้เลยไม่มีก็ทำชาตินี้ให้มันดีสิ <laughs> มันจะได้เป็นผลดีต่อชาติถัดไปแต่ว่ายังไม่ต้องรีบรอชาติถัดไป เอาชาตินี้นั่นแหละเริ่มใหม่ให้มันดีนะอะไรบ้างอยู่ในถิ่นที่ดีนะ สองก็คืออะไรคบค้าหาสมาคมคนที่เป็นคนดีคนรอบข้างขอให้เป็นคนดีแล้วสามก็คือตั้งตนไว้ดีนะให้กายวาจาใจให้มันสุจริตให้มันดีและสุดท้ายก็คือ การมีบุญแต่ชาติปางก่อนเราก็เริ่มที่จะสะสมได้บุญเหล่านั้นเป็นกุศล มันให้ทานีนะกุศลเหล่านั้นมันก็จะกลับมาให้กับเรามันรักษาศีลอย่างนี้นะกายวาจามันก็จะปกติดีใช่ไหมมันก็ควบคุมไว้ฝึกสติไว้ แล้วก็หมั่นภาวนาทำสมาธิอย่างนี้ โอ้ยใจมันดีทำอะไรก็ดี ใจมันเย็นทำอะไรก็เย็นใจมันเมตตามันก็ออกมาทางเมตตา ใบหน้ามันก็จะมีเสน่ห์ของความเมตตาออกมาเอง กิจการมันก็จะรุ่งเรือง ตั้งต้นไปแบบนี้มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ สำคัญที่สุดก็คือการทำสมาธินั่นแหละนะทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร
สาธุ สวัสดีค่ะ ในช่วงที่2นะคะ เป็นช่วงปัญญา เติมความรู้ สุราเนี่ยเมื่อดื่มมากๆแล้วเนี่ยมีความรุนแรงนะคะ ส่งผลทางการป่วยทางจิต วันนี้เราได้รับข้อมูลจากรพสตตำบลไม้งามนะคะ และมีตัวแทนเยาวชนนั่งข้างๆครูหมูเนี่ยนะคะ ชื่อเสียงอะไร เดี๋ยวลองฟังน้องว่าน้องจะได้แนะนำตนเองและบอกชื่อเล่นด้วยนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกมลเกิดผา ชื่อเล่นชื่อน้องนัตตี้ค่ะ
ค่ะ น้องนัตตี้คะตอนนี้เรียนอยู่ในระดับไหนคะ
ป.2 ค่ะ
ค่ะ วันนี้น้องนัตตี้จะมาบอกให้กับท่านผู้ฟังว่า ความรุนแรงของการดื่มสุรามากๆเนี่ย มันส่งผลต่อการป่วยทางจิตอย่างไรบ้างคะ
นอนไม่ค่อยหลับค่ะ
อ๋อ
สมองเสื่อมจำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วก็หงุดหงิดง่ายค่ะ
ค่ะนะคะ วันนี้น้องบอกว่าความรุนแรงเนี่ยเริ่มจากการนอนไม่หลับนะคะ ส่งผลแล้วนะคะ นอนไม่หลับมากๆแล้วเนี่ยเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายของเราก็จะไม่แข็งแรง จิตใจก็จะส่งผลด้วยนะคะ ไม่มี สมาธิไม่มีสติเนาะและนอกจากนี้ก็ยังทำให้จำอะไรไม่ค่อยได้ สมองเสื่อมนะคะ แล้วก็และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คนอยู่ใกล้และตัวเองเนี่ยก็จะรู้สึกไม่ดี เพราะว่าหงุดหงิดแล้วก็ไปอาละวาดคนนู้นคนนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับช่วงที่3นะคะ เป็นช่วงแบ่งปันค่ะ วันนี้ เราจะมารับฟังพร้อมๆกันนะคะว่า นายธาลีสุกเกษมเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายได้เข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ในโครงการขับเคลื่อนการดูแลผู้มีปัญหาสุราโดยชุมชน ขอช่วยแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอยู่บ้านเลขที่อะไรหมู่ที่เท่าไหร่คะ
ผมนายธาลีสุขเกษม บ้านเลขที่ 63 หมู่ 2 ตำบลแม่งาม อำเภอเมือง จังหวัดตากครับ
ทราบโครงการนี้จากใครเหรอคะ
รองนายก นครทาปินครับ
นะคะ พอมาเข้าร่วมโครงการนี้แล้ว รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ขอเล่าประสบการณ์ว่า ดื่มขนาดไหนเหรอคะ
โอ้โหดื่มวันละหลายขวดแล้วครับ
หลายขวดแล้วก็
ครับผม
ความถี่เป็นไงคะ ทุกวันไหม
ทุกวันครับ
ดื่มทุกวันเลยนะคะ
ครับ
ส่งผลต่ออะไรบ้างแล้วคะตอนนี้คะ
สุขภาพครับ
สุขภาพนะคะ สุขภาพตอนนี้คุณหมอบอกว่าเป็นโรคอะไรบ้างคะ
ก็โรคหลายอย่างอะครับ
หลายอย่างนะคะ รุมเร้าเราเนาะ
ครับผม
ก็ทำให้เราร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้เรามาได้เข้าร่วมโครงการ 7 วัน 6 คืนแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
พอหลังจากออกโครงการไปแล้วเนี่ย ได้กลับไปดื่มอีกไหมคะ
ไม่กลับเลยครับ
ไม่กลับไปเลย
กลัวอะไรครับ
ไม่สนใจที่จะดื่มอีกต่อไปแล้ว
ครับผม
วันนี้อยากจะบอกกับทางด้านคนที่เข้าร่วมในโครงการด้วย และรวมไปถึงชุมชนของเรานะคะ ว่าคุณทาลีเนี่ยมีเป้าหมายขนาดไหนล่ะคะ
ก็เลิกเหล้านะครับ
จะเลิกเลยใช่ไหมคะ
ครับ เลิกเลยครับ
ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราเลิกแล้วเนี่ย คุณทาลีคิดว่ามันจะมีผลดียังไงกับตัวเองบ้างล่ะคะ
โอ้ ร่างกายดีครับ เงินทองก็ไม่หมดไปครับ ครับ
แล้ววันนี้บุคคลรอบข้างทราบมาว่าคุณทาลีเนี่ยอยู่คนเดียวเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีแค่น้องๆนานๆ
ครับ
เขาก็จะมาเยี่ยมเราบ้าง
ครับผม
อันนี้เราได้รับความเมตตาจากชุมชนยังไงบ้างคะ ณ ตอนนี้ค่ะ
โอ้ เขาก็ดีครับ ดีทุกอย่างครับ
ดีอย่างไรบ้างคะ
โอ้ มีน้ำจงน้ำใจครับ
ให้อะไรบ้าง
ติเตียนนะครับ บอกว่าอย่างนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดีครับ
ค่ะ
ครับผม
มีการเตือนให้เรามีสติยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ และในส่วนวันนี้ค่ะ เราอยากจะขอบคุณใครบ้างเหรอคะ
อ๋อ
ว่าเราได้มีโอกาสดีๆ รู้สึกว่าตอนช่วงเข้าโครงการนี่วัดชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงคะ
ครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้น
น้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยดีต่อสุขภาพเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อยากจะขอบคุณใครบ้างล่ะคะ
ท่านพระครูประทีปจันทรังสีครับ
ค่ะ
แล้วก็รองนายกนครทาปินครับ
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆ คนนะครับที่ช่วยผมครับ
ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ค่ะ ทีมงานเองนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชุมชนทุกคนนะคะ ทราบมาว่าเป็นกำลังใจให้ และให้คุณทาลีเนี่ยผ่านไปให้ได้
ครับผม
เลิกสุราได้อย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้ตามเป้าหมาย
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้รับความเมตตาจาก สสส ด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณทาลีมากเลยค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะ และช่วงท้ายของรายการสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ที่รายการเยาวชนจิตอาสา สถานีศูนย์ฮักชุมชน วัดเกาะตะเถียนนะคะ ก็ต้องกล่าวคำว่าลาคุณผู้ฟังไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเดือนหน้านะคะ เป็นวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 และฝากบทเพลงเพราะๆ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน รวมถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะ ด้วยบทเพลงลมหายใจแห่งความสุข สำหรับวันนี้ครูหมูพร้อมกับคณะจัดรายการทุกท่านนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
หลับตาลงเธอที่รักขอเธอ ผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบาย ผ่อนคลายชีวัน ณ ปัจจุบัน ญาติโยมตรงนี้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจยาว ลมหายใจเย็น คนหายใจเป็น เห็นลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจบอก ถึงสิ่งที่เป็น คนหายใจ